เอ้ยพี่ไปดู Toyota Yaris Ativ Hybrid มาแล้ว
เราไปที่งานจริงเลย
ใช่เอาจริงวันนี้ที่เราอัดมันก็จะเป็นก่อนเปิดตัว 1 วัน
Public ไม่ได้
ก็วันที่เรา public ก็อาจจะเป็นวันที่เขาเปิดตัวพอดีแหละขาดอย่างเดียวคือเรื่องราคา แต่เรื่องสเปค เรื่องดีไซน์เราจัดให้จัดเต็มวันนี้ อย่างแรกเลยตัว Ativ ตัวใหม่จะมีทั้งหมด 5 รุ่นย่อยนะ แบ่งเป็นตัว ICE เครื่องจุด2เหมือนเดิม ตัวธรรมดา ICE จะมีทั้งหมด 4 รุ่นย่อย มี Sport Smart Premium แล้วก็ Premium Luxury อ่ะ อันนี้เหมือนเดิมไม่มีอะไร ด้วยดีไซน์เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูว่าดีไซน์แทบจะไม่แตกต่างอะไรกับเดิมมากนะ มีปรับเพิ่มออปชันเล็กน้อย เรื่องรายละเอียด detail เล็กๆอ่ะ แล้วก็ตัวไฮบริดจะเปิดทั้งหมด 2 รุ่นย่อย ก็จะมีตัว GR Sport ที่เป็นตัวท็อปจริงๆ แล้วก็ตัว Premium HEV รูปร่างหน้าตาดีไซน์แทบจะไม่ต่างอะไรกับตัวที่เป็น Premium Luxury เวอร์ชัน ICE และเอาจริงมันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกับตัวก่อน Minor Change มากนะที่ไม่มีไฮบริดเข้ามานะ มี GR นี่แหละที่แบบดูแตกต่างจริงๆเลยเพราะว่าจะปรับตรงที่กระจังหน้าเห็นความแตกต่างเลยเป็นชุดหน้าแบบ GR แล้วก็เพิ่มชุดสเกิร์ตรอบคัน 4 ชิ้น
ครับ
หน้าหลังด้านข้าง
เป็นล้อแม็ก
เปลี่ยนล้อแม็กแล้วก็สปอยเลอร์วันที่ไปเขาไม่เปิดราคาแต่เขาก็พูดนะพูดถึงแบบคู่แข่งสถานการณ์ตลาดในตอนนี้ผู้บริหารโตโยต้าเขาเคลมเลยว่า Ativ Hybrid ตัวนี้คือแบบจะเป็นตัวขายแล้วก็ในราคาที่เขาเห็นจากคู่แข่งตั้งประมาณ 700,000 บาทไปทายเอานะรุ่นไหน <laughs> เขาบอกว่าไฮบริดรอดูราคาของโตโยต้าอาจจะ 700,000 อาจจะไม่ใช่แบบคู่แข่งก็ได้นะแปลว่าอุ้ย
ต่ำกว่านั้นเหรอ
ต่ำกว่านั้นน่ะนะพี่ก็บอกแล้วมันน่าจะแบบเห็นราคา 600,000 แน่ๆสำหรับตัวไฮบริดพี่ก็ว่ามัน 600,000 เท่าไหร่ก็ว่ากันไปพี่ว่ามี 650,000
ราคานี่คุ้นๆนะ600,000 กว่าเนี่ย
ใช่ไหมก็ตอนแรกพี่ก็บอกเหมือนมัน68คือถ้าลดมาจากยาริสคอร์สลงมา100,000วันนี้อาจจะเจอราคาต่ำกว่านั้นก็ได้นะแล้วเจอตัว GR จะมันอาจจะแสนเครื่องยนต์ยกมาจากยาริสคอร์สตามคาดเป๊ะเขาเคลมตัวเลขคือ 2 ระบบร่วมกันอ่ะ111 แรงม้า แรงบิด 121 นิวตันเมตรที่สอบถามจากอาจารย์ที่เขาเป็นคน test ของ Toyota TMT ตัวนี้เครื่องยนต์จะวิ่งได้0 ถึง 100 ประมาณสัก 11 วินาที 11 จุดนิดนิดหน่อย ซึ่งก็เร็วไหมแรงไหมพี่ว่ากลางๆอ่ะเพราะว่ารถไฟฟ้าวันนี้ก็มีแตะเลขต่ำ10หมดแล้ว วันหนึ่งจำได้ไหมสมัยก่อนเลยที่แบบไปย้อนไปเป็นช่วงเครื่องเทอร์โบเคยมีอย่าง MG GS อ่ะเขาเคยเคลมว่าเป็น SUV ที่ต่ำ10เขาก็ชูเรื่องของความแรงแล้วอ่ะคือความจริงในรถที่มันต่ำกว่า10เนี่ยคือว่าแรงมากนะในบนเครื่องยนต์ปกติทั่วไปพอใช้แน่นอนวันนี้ 11 ไม่แย่ดีกว่าตัว ICE แน่นอนอ่ะในเรื่องของความแรงแถมที่สำคัญประหยัดน้ำมัน อันนี้ Toyota เคลมเลยนะว่าเป็น Best in Class ถ้าเราไปมองกันที่ตัว Yaris Cross เขาเคลมอยู่ที่ 26.4 กิโลเมตรต่อลิตร
ก็เยอะแล้วนะ
ตัวนี้ตามเคลม 29.4 กิโลเมตรต่อลิตรเกือบ 30 เขาแตะ 30 เลยก็พูดเลยพอเขาพูดว่า best in class แม้แต่ตัว plug in hybrid ก็ยังเคลมประหยัดไม่เท่าเขาเมื่อ hybrid มันประหยัดขนาดนี้แล้วอะจะไปสนใจอะไรใช่ไหมในเรื่องระดับ
เขาพูดถึงใคร
29 นั่นสิ
ปลั๊กอินไฮบริด
<laughs> ไม่รู้อะแต่ว่าความเป็นโตโยต้าก็พูดเองโตโยต้าบอกผมแบบดูแลรถเต็มที่คันนี้ Ativ จะผลิตประเทศไทยผลิตที่บ้านโพเป็นไฮบริด
ครับ ส่งขายกี่ประเทศนะ
ส่งขายออกต่างประเทศด้วย 12 ประเทศเริ่มต้น เขาบอกว่าตัว Ativ จริงๆ มันมีความสำคัญมากๆสำหรับตลาดประเทศไทยอย่างมากเลยนะ เพราะว่า local content สูงถึงประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์อะ local content คือแบบวัสดุที่เราสั่งจากภายในอะที่แบบมันเกี่ยวข้องกับรถทั้งหมดอะพวกตัวเบาะพวกอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องมาประกอบเป็นรถอะมันก็ทำให้เกิดการแบบเศรษฐกิจภายในอะ local content ทั้งหลายก็แหมได้เงินนะเนาะ
อืม
ใช่ไหมก็เป็นฐานผลิตไฮบริดอีกอย่างหนึ่งตัวนี้เขาบอกว่าแบตเตอรี่ไฮบริดอยู่ที่ประมาณ 0.7 กิโลวัตต์เอง 0.7 กิโลวัตต์ก็ทำให้แบบเราเห็นพอมองเห็นว่าค่า maintenance ต่อไปมันไม่แพงนะเพราะแบตเตอรี่มันต่ำมาก แต่มันก็จะมีข้อแม้มาส่วนหนึ่งคือถ้าแบตแค่ 0.7 สำหรับพี่คิดว่าการเปิดแอร์โดยที่แบบเครื่องไม่ติดเลยไม่สตาร์ทอ่ะมันจะเวลาก็สั้นลงด้วย 0.7 พี่ว่าได้สัก 15 นาที 20 นาที นี่จะเป็นสิ่งที่ต้องรู้ไว้เลยว่า0.7 เขาก็จัดการบริหารพลังงานให้มันวิ่งประหยัด แล้วก็แบตมันไม่ต้องเยอะมากก็ maintenance ต่ำคำถามเครื่องเดียวกับ Yaris Cross แล้วทำไมมันถึงประหยัดกว่า Yaris Cross ล่ะ อย่างแรกหนึ่งเป็นเรื่องของ body คือ body อย่างที่บอกว่าถ้าเป็น body SUV ก็จะกินลมต้านลมค่า CD อะไรก็แล้วแต่นะ ความตัวถังที่ใหญ่กว่า พอความที่เป็นตัวถังแบบซีดานลู่ลมกว่าเก็บกว่ามีแถวเสา C มีฝากระโปรงท้ายลาดลงเก็บลมดีกว่า ไม่ต้องยกสูงประหยัดกว่าที่สำคัญมีการปรับ logic ของเครื่องยนต์ เขาพูดถึงการ output ออกพลังงานมาที่ตัวไฮบริดใช้พลังงานไฮบริดมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยรวมถึงมีการปรับตัวทดเกียร์ด้วยอัตราทดเกียร์ไม่เท่ากัน แต่ไม่ได้บอกว่ายังไงมั่ง แต่ก็จะแตกต่างมี feeling set มาให้นุ่มนวลมากกว่าตัว Yaris Cross ที่มันจะไม่ต้องใช้แรงแบบเท่า Yaris Cross ที่มันเป็นความเป็น SUV นะด้วยความเป็นซีดานวิ่งง่ายกว่า balance ก็ดีกว่าวิ่งก็ดีกว่าแน่นอน โดยคิดว่าโดยส่วนตัวพี่ก็คิดว่า feeling การขับซีดานดีกว่า SUV แน่ๆไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะยิ่งจับอย่างเงี้ยจะเห็นภาพมากยิ่งถ้าเป็นเครื่องยนต์เดียวกัน เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ตัวถังน้ำหนักรถเขาบอกน้ำหนักรถรู้สึกจะหายไปแตกต่างกับ Yaris Cross ประมาณ100กิโลเลยนะนี่ความแตกต่างนี้ในพูดในเชิงตัวเลข อะไรก็แล้วแต่ผลรวมมันทำให้ อัตรา test Eco Sticker ดีกว่าเคลมไปเลยที่
Best in Class
29.4 กิโลเมตรต่อลิตร Best in Class โหน้ำมันตอนนี้ลิตรละ30 33อย่างเงี้ยเจอไป29ถ้าวิ่งได้จริงตามนี้นะ
โอ้โหวิ่งได้จริงโคตรประหยัด
บาทนิดๆไม่ต้องอะไรแล้วด้วยความเป็นโตโยต้าด้วยความที่แบบก็ไม่ต้องไปรอไม่ต้องเสียเวลาชาร์จเป็นไฮบริดสะอาดประหยัดไม่อยากจะพูดเลยถ้าไปติดแก๊สจะเป็นยังไงวันเนี้ย
โอ้ติดแก๊สอีกเหรอ
เฮ้ยโหยประหยัดได้ประหยัดอีกยุคนี้แหม
ประหยัดจริง
มันจะแบบยังไงก็ติดได้เอาจริงถ้าพูดจะติดนะพี่เลยคิดว่าโอ้โหตัวนี้มันไปเลยอะได้ไกลเลยจะเปิดให้ดูตัว HEV ก่อนละกันที่เป็นพรีเมียมล้อเป็นลาย two-tone แบบ16นิ้วนะเอาง่ายตัวนี้เวอร์ชันไฮบริดพี่ว่ามันแทบจะไม่แตกต่างถ้าเราไปเปิดดูปัจจุบันเลยนะซึ่งตัวใหม่ก็ดูกว้างขึ้นกว่านิดนึงเห็นไหมมีลายแตกต่างของ
อืม
detail นิดหน่อยเองแต่ว่าโดยตัวทรงแทบไม่แตกต่างเลยกระจังหน้าชุดไฟไฟท้ายอะไรเงี้ยดูไม่ออกอ่ะมีสัญลักษณ์แค่ HEV ขึ้นมาเนี่ยตรงมุมขวา
ครับ
ไอตัวตรงด้านท้ายชุดกันชนเป็นอย่างนี้ตัวเก่าก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน
อ๋อ
เดะฉะนั้นโดยรวมพี่คิดว่าวันนี้มันอัปเกรดคือแบบประสิทธิภาพเท่านั้นเลยจริงๆอ่ะนะชุดภายในเอาจริงๆเขาก็ให้เปลี่ยนข้างในอ่ะเปลี่ยนนิดหน่อยตัววัสดุ material คือเบาะหนังเบาะก็จะกลายเป็นเบาะสีดำเทานี่เป็นเวอร์ชันที่ไม่ใช่ GR นะแล้วทุกตัวจะเป็น base อย่างนี้หมดเลยอีกอย่างหนึ่งตัวจอข้างในอ่ะจะให้เป็นแบบจอ7นิ้วซึ่งรองรับ Apple CarPlay Android Auto ความแตกต่างระหว่างตัวธรรมดากับตัวท็อปที่เป็น GR ลำโพง 6 จุดเหมือนกันนะแต่ถ้าเป็น GR จะให้เป็น Pioneer แบบ 6 จุดโดยส่วนตัวจากประสบการณ์เลยนะลำโพง Pioneer เคยเจอบน Fortuner สำหรับพี่อ่ะไม่ค่อยรู้สึกความแตกต่างระหว่างที่เป็นลำโพงแบรนด์ Pioneer กับลำโพงธรรมดาสักเท่าไหร่คือรู้สึกมิติมันกว้างขึ้นแล้วก็มีเบสที่หนักขึ้นแต่สำหรับพี่มันก็แบบทุ้มไปหน่อยอ่ะ
อืม
ความใสของเสียงมันหายไปนะในส่วนตัวพี่รู้สึกอย่างนั้นนี่จะดูตัวเบาะมันก็จะมีความแตกต่างเปลี่ยนไปถ้าเป็นเนี่ยตัวธรรมดาจะเห็นมันแบบแถบสีเทาถ้าเป็นตัว GR จะเป็นสีดำหมดเลยแล้วก็ตัวผ้าวัสดุข้างในเนี่ยจากเดิมที่มันจะเป็นผสมหนังผสมผ้าตัว GR จะกลายเป็นแบบเหมือนหนังกลับอะแบบสูทตัวหนังลองไปจับไปนั่งดูเอ้ยก็เป็นหนังที่มีความหนาน่าจะทนทานอยู่ belt ไม่ได้ให้เป็นปรับสูงต่ำให้เป็นแบบปรับโยกได้ที่ปิดกระจกด้านหน้าไม่มีไฟให้เลยทั้งคนขับแล้วก็ทั้ง
แต่งต้องแต่งหน้า
ไม่มีไฟไม่มีกระจกด้วยปุ่มต่างๆก็จะย้ายไปอยู่ด้านขวาแบบพวกปุ่ม EV มีปุ่ม EV มีปุ่ม traction ปุ่มเซนเซอร์เบรกอะไรเนี้ยจะอยู่นี่หมดเลยด้านขวา
ยังไงตัวนี้ชุดแต่ง
ชุดแต่งมีครับเดี๋ยวเราจะแยกให้พูดอีกเรื่องนึงแล้วกันสำหรับชุดแต่งคือโดยปกติแล้วพอเราพูดกันว่ามันมีตัว Sport Smart Premium เขาก็จะมีชุดแต่ง GR ให้คือสามารถใส่กับตัวทั้งหมด5รุ่นย่อยเนี้ยได้
สำหรับชุด GR
ใช่ชุดแต่ง GR แต่มันจะแตกต่างกับรุ่น GR นะ
อืม
รุ่น GR เนี่ยจะถูกเซตมาเพิ่มพิเศษคือจะมีช่วงล่างที่เป็นแบบ GR จากโรงงานโช้คอัพเขาบอกตัวกระบอกโช้คใหญ่ขึ้น 10% พวกสปริงโหลดแข็งขึ้นการ tuning พวงมาลัย EPS ใหม่ให้เป็นแบบ GR มิติรถก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยพอล้อแม็กเขาก็เปลี่ยนลายแบบ GR สวยขึ้นสวยหรือเปล่าแล้วแต่คนชอบอีกแบบนึงแล้วกันแต่ยางตัวล้อแม็กจะขนาดเป็นแบบ 17 นิ้วจาก 16 นิ้วนี่เป็นหลักๆของ GR คำถามเลยถ้าจะเอาแบบช่วงล่าง GR ไปใส่กับรุ่นธรรมดาได้ไหมโตโยต้าตอบมาให้ว่าไม่ได้ เพราะว่าถือว่าเป็นการดัดแปลงรถ
อืม
แต่ถ้าคุณสั่ง GR มาเลยมันคือออกมาจากโรงงานก็อยู่ในประกันทุกอย่างครบหมดทุกอย่างนะ
ก็ต้องซื้อได้แค่
นี่
complete
ใช่ถ้าจะซื้อแบบซื้อ complete จากโรงงานเท่านั้นเวอร์ชัน GR part GR ก็เอามาแต่งได้เอามาแต่ง part GR ยังเอามาแต่งเสริมกับรุ่น GR ก็ยังได้เลยได้แล้วก็ได้ part GR ได้ทุกตัวถังตัวทุกตัวสีตัวถังที่เขาพูดเขาเคลมไว้เขาจะมีเบอร์ไว้อยู่แล้วสั่งมาปุ๊บมันจะเป็น part เดียวกับตัวถังสีตัวถังเลยความน่าสนใจของตัว Ativ มันเป็นรถที่ใหญ่คือเราพูดกันถึงมิติรถอ่ะมันกว้างกว้างเหมือนจะชนกับตัว Altis อยู่แล้วและด้วยความเสถียรแบบเครื่องยนต์พอเห็นเขาเคลมระดับ 29 กิโลเมตรต่อลิตรโอ้โหแล้วราคาก็พูดแบบแยบๆมาว่ามันแบบสวยงามอ่ะ
เหมือนที่เราเคยคุยกันว่าเมื่อก่อนเขาสงวนไฮบริดอยู่ในอันติส
ใช่เราจะเห็นแบบตัวกลาง
แล้ว body แบบอันติส
สรุปแล้วพอหลังจากที่ดูทั้งหมดเฮ้ยมันแบบเป็นตัวขายของโตโยต้าของปีนี้เลยแล้วก็จะเป็นรถที่แบบน่าจะมีอนาคตไกลได้ไปอีกไกลบนเครื่องยนต์ตัวนี้เคลมอัตราประหยัดมันประมาณนี้ความสมบูรณ์ของตัวรถมีครบหมดแล้วค่ะจอต่อ Apple CarPlay Android Auto Wireless Charger มีแอร์ตอนหลังจะบอกว่าระบบอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจคือถ้าเป็นตัวไฮบริดขึ้นไปเขาให้ Toyota Sense Safe ระดับกึ่งๆอัตโนมัติแล้วอะคือมี Lane Keeping เสริมเข้ามาจากAdaptive Cruise All Control All Speed ในมุมพี่ที่พี่เคยใช้บน Yaris Cross พี่ว่ามันก็ใช้ได้แล้วอะตัวนี้มันนิ่งกว่าตัวแบรนด์จีนด้วยที่เวลามันใช้แล้วมันตามคันหน้าแล้วมันช่วย control พวงมาลัยให้เวลาเลี้ยวเล็กๆอะก็ทั้งหมดเนี้ยนี่แหละให้ดูก่อนภาพทุกอย่างรอเหลือแค่ราคาเดี๋ยวพอถึงราคาอาจจะเราจะเม้นตอบแล้วกันว่าเฮ้ยราคาวันนี้5รุ่นย่อย5รุ่นย่อยของ Yaris Ativ HEV มันเท่าไหร่กันแน่
อืม
เนาะแต่พี่เดาไว้ละ 650,000เจอกันแล้วก็ดูนะครับ
ครับผม
เห็นหมดทั้งตัวยาริสเวอร์ชันธรรมดาเวอร์ชันพรีเมียมแล้วก็ตัว GR เดี๋ยวขึ้นให้ดู ส่วนตัว GR จะบอกว่าเขามาโชว์อ่ะมี 2 สี สีแดงไมก้า แล้วก็สีขาวชอบสีขาวเวอร์ชัน GR ที่ว่ามันแบบมันตัด
เก็บไว้เก็บไว้เดี๋ยวเราทำคลิปแยกดีกว่า
เหรอ
ลง detail
เดี๋ยวว่าอีกทีนึงเดี๋ยวไปดูตัว G ไปดูเรื่องของตัวชุดแต่ง Ativ กัน
ครับผม
โอเค